แบบนี้เขาเรียกของขลังนะครับ อย่างนี้แบบนี้อย่างนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามห้ามนะครับ بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ คนเรา เมื่อใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาเนี่ยก็ปรารถนาที่อยากจะ ได้อะไรดีๆนะมีอะไรเด่นๆนะครับอยู่ในวงสังคมก็อยากจะ เป็นคนซึ่งที่ นะครับเป็นคนที่เหนือกว่าคนเขาทำธุรกิจการค้านะครับไม่ว่าจะเป็น ค้าขายอะไรก็อยากจะ อะไรครับอยากจะเหนือกว่าคนอื่นครับนะอยากจะมีกำไรมากกว่าจะขายอยากจะขายดีมากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีชัยฏอนเข้ามาหาทันที นะครับชัยฏอนก็จะมาหายกตัวอย่างเราค้าวัว เราค้าขายคอมพิวเตอร์เราค้าขายอะไรก็แล้วแต่เราก็อยากจะขายดีชัยฏอนก็จะเข้ามาหาว่าอยากจะขายดีไหมล่ะ ถ้าขายดีเนี่ยนะครับ มี ของขลังมาให้ นะเป็น ภาพแล้วเขียนสลัก นะครับมีรูปเป็นคล้ายๆกับยันอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาติดที่ร้านสินะครับ บางครั้งก็จะเป็นอายะกุรอานมั่งหรือเป็นบางทีไม่ใช่อายะกุรอานเป็นภาษาอาหรับบ้างอย่างนี้ แล้วก็เอาไปติดแล้วก็จะอะไรนะ แล้วก็จะขายดีแล้วก็ ไปปัดกวาดไปดูแลให้ดีนะแล้วก็เหมือนก็จะช่วยให้ขายดี แบบนี้เขาเรียกของขลังนะครับ อย่างนี้แบบนี้อย่างนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามห้ามนะครับ พอเราพูดอย่างเนี้ยเวลาอันนี้ไปติดแล้วมันจะทำให้ขายดีแสดงว่า เราใจของเราก็จะมายึดติดอยู่กับไอ้ผ้ายันหรือผ้าอะไรเนี่ยทำให้ของของเราขายดี แบบนี้ก็เรียกของขลังแบบนี้เป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามห้าม รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอินนัลรุกอวัต ติวะละอินนัลรุกอวัตตะมาอิม วัตติวะละตะชิรกุน แท้จริงการใช้มนต์คาถาซึ่งที่มันเป็นคาถาซึ่งเป็นคาถาของคนอื่นเขา วัตตมาอิมหรือไม่ก็จะเป็นพวกเครื่องรางของขลัง วัตติวะละและการทำเสน่ห์ยาแฝงชิรกุนถือว่าเป็นการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ มันเป็นอยู่แล้วนะครับในเมื่อจริงๆแล้วเราอีมานศรัทธาว่าทุกสิ่งทุกอย่าง อัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้ที่ให้มีอะไรขอดุอาต่ออัลเลาะห์ยกมือขอดุอาต่ออัลเลาะห์จะทำให้ธุรกิจดีละหมาดขอดุอาต่ออัลเลาะห์สุญูดขอต่ออัลเลาะห์อันนี้คือหลักที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราอยากจะไปเอาอะไรมาติดเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเป็นการตั้งภาคี มีอยู่ครั้งหนึ่งรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไปพบ เด็กๆหรือว่าคนในยุคซอฮาบะห์เนี่ยเอาอะไรนะเอาเชือกมา ผูกไว้ที่แขนประมาณคล้ายๆภาษาบ้านเราเขาเรียกประมาณว่าคล้ายๆสายสิญจน์ ท่านนบีก็บอกว่านี่มันคืออะไรเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละมันจะช่วยทำให้เราหายป่วยหายไข้รักษา ป้องกันยินเยินชัยฏอนจะมารบกวน นะท่านนบีก็เลยบอกจงตัดมันทิ้งซะถ้าท่านไม่ตัดเนี่ยนะครับท่านก็จะตกอยู่ใน กรอบของการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนนะครับเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่สำคัญขับรถขับราอยู่มีคนบอกว่าต้องเอาอันนี้มาแขวนไว้ที่กระจกนะหน้ารถแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัย ขับรถจะไม่ชนกับใคร นะถ้าจะชนก็ไม่หมายถึงว่าหลบไปได้ว่ากันง่ายๆ อย่างนี้ก็เป็นอะไรครับเป็นการชิริกเหมือนกันเป็นการตั้งภาคี เพราะฉะนั้นท่านรอซูลห้าม ค้าขายขายของอยากจะให้ขายดีเอานางกวักไปตั้งในหน้าร้านนะครับนางกวักมันชัดไปอาจจะมีอย่างอื่น ถ้านางกวักที่มันจะชัด ก็ไม่กล้าเอาอย่างอื่นเอาอะไรก็ได้เอาขวดน้ำสมมตินะครับ เอาขวดน้ำแล้วก็มีน้ำไอ้เนี่ยน้ำดูอา จากวะยีคนนี้เอาไปใส่แล้วก็เอาไปตั้งที่หน้าร้านแล้วก็จะขายดีแบบนี้ก็เข้าข่ายเหมือนกันนะครับ เข้าข่ายอยู่ในการเครื่องรางของขลังเหมือนกัน นะครับ เดินเป็นนักเลงนะเราเป็นวัยรุ่น นะเป็นวัยรุ่น เป็นเด็กเทคนิคอะไรก็ไม่รู้จะออกไปเดี๋ยวก็จะไปตีคนที่เอาไอ้นี่ใส่นะเขียนไว้แล้วเป็นเหมือนยันใส่กระเป๋าไว้ นะแล้วก็จะตีรันฟันแทงอะไรก็จะแคล้วคลาด นะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันก็เป็นเข้าข่ายอยู่ในการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ในชิริกเหมือนกัน มันต้องระวังนะครับ สิทธิของอัลลอฮ์คือให้กราบไหว้อัลลอฮ์องเดียวอย่าตั้งภาคีเพราะฉะนั้นการเอาเครื่องรางของขลังไม่ว่าจะเป็นผ้ายันเป็น ขวดใส่น้ำทำให้ขายดีนะครับ หรือว่าเอาของตัวนี้ไปใส่ไว้ในคอกแพะ นะคอกแพะก็จะไม่ป่วยเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ เป็นเข้าข่ายเป็น เรื่องของเครื่องรางของขลัง เพราะฉะนั้นการเล่นเครื่องรางของขลังเนี่ยถือว่าเป็นชิริกในศาสนา อิสลามนะครับเป็นที่ต้องห้ามในศาสนาอิสลามเพราะเราต้องระวังกันไว้ให้ดีอย่าพลาด เล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอนมีมากในการที่จะล่อลวงเรานะครับจะเอาอะไรมาใส่ให้กับเราให้ใจของเราแทนที่จะวางใจไว้กับอัลลอฮ์เราก็จะไปวางใจกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์มันก็จะทำให้เรากลายเป็นชิริกไปได้ กับวันนี้ก็ขอให้พวกเรานั้นออกห่างสิ่งเหล่านี้เพราะท่านนบีห้ามไว้ว่าอินนัรุกอวัตตมาอิมวัตติวะละชิรกุน แท้จริงมนต์คาถานะครับเครื่องรางของขลังนั้นเป็นชิริกวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์